สวัสดีครับ คลิปที่อยู่นี้ครับเป็นคลิปของ โรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำนะครับ เกษตรล่ำซำครับ เม็ด สายพันธุ์ดีแล้วก็ต้นกล้าสายพันธุ์ดีครับพร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางนะครับ โรงเพาะของเราครับตอนนี้ก็มี การปลูกดาวเรืองนะครับผมปลูกเป็น ทั้งแปลงสาธิตนะครับแล้วก็ปลูกเป็นแปลงที่เอาไว้สำหรับตัดดอกจริงจังเลยนะครับ ที่ท่านเห็นอยู่นี่ครับเป็น แปลงที่ผมปลูกเป็นสีทองส้มนะครับ สองฟากเลยนะครับปลูกด้วยระบบสปริงเกอร์นะครับ สองล็อกนี้ผมปลูกอยู่ประมาณเกือบ20,000ต้นนะครับแล้วก็ยังมีแปลงสาธิตที่อยู่บริเวณด้านหน้านะครับ ผมปลูกไว้หลายสายพันธุ์เลยแปลงนู้นนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องเกี่ยวกับ วิธีการเด็ดยอดนะครับแล้วก็ หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ พอเราเด็ดยอดเสร็จแล้วเราจะทำยังไงกันต่อไปดีนะครับแล้วก็ จากวันตั้งแต่วันที่เราลงดินนะครับ ถึงวันนี้นะครับอายุ ต้นดาวเรืองนะครับ บางต้นก็18วันนะครับ ดูความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ต้นของท่านอายุ18วันได้ความสูงประมาณขนาดไหนอันนี้ผมว่า อันนี้คือมือผมนะครับ คืบหนึ่งเนี่ย ประมาณสัก20เซนครับ ต้นที่สมบูรณ์จริงๆเนี่ยบางต้นใหญ่กว่านี้เยอะเลย แต่โดยรวมแล้วนะครับ ส่วนมากจะเป็นต้นขนาดนี้ เท่าๆกันหมดเลย การเด็ดยอดดาวเรืองมีหลายท่านถามผมนะครับว่า เวลาปลูกไปเนี่ยควรจะเด็ดยอดหรือไม่ควรจะเด็ดยอด การเด็ดยอดดีอย่างไรหรือว่าไม่เด็ดยอดแล้วดีอย่างไร ในความคิดผมนะครับผมทดลองปลูกมาหลายแปลงหลายรุ่นนะครับผมคิดว่าการเด็ดยอดนี่มันดีกว่า ถ้าเราไม่เด็ดยอดนี่ต้นมันก็จะออกทรงสูงอย่างเดียวครับ พอสูงมากเนี่ย หนึ่งก็ ถ้าเป็นช่วงฤดูที่มันสมบูรณ์จริงๆเนี่ยต้นมันก็จะล้มง่าย เพราะว่า แกนด้านล่างเขาเนี่ยมันไม่ค่อยโตมันไม่ค่อยอวบ ไม่แข็งแรงแต่ถ้าเราเด็ดยอดไปปุ๊บเนี่ยครับ ต้นมันก็จะออกกิ่งออกข้างๆ จากที่เรา จุดที่ผมจะเด็ดยอดนะครับคือบริเวณนี้ท่านเห็นไหมครับ บริเวณต้นมันจะมีลำต้นเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตรงนี้จะเป็นสีเขียว หมายถึงว่าต้นที่เขาจะออกงอกใหม่ ทุกต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้หมดเห็นไหมครับ เห็นไหมครับจะมีสีน้ำตาล แล้วตรงนี้มันจะเป็นสีเขียวอ่อน ดูอย่างต้นนี้ครับใหญ่กว่าชาวบ้านเขาหน่อย นี่ครับตรงนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ ถัดขึ้นมาตรงนี้ครับ จะมีต้นที่เป็นสีเขียวอ่อน นี่คือจุดที่ผมจะเด็ดยอด แรกๆครับที่ผมจะทำคลิปใหม่ๆผมจะเรียกเขาว่าเป็น สามแยกครับ ท่านดูได้เลยครับว่ามันจะมี ส่วนที่เป็นแยกออกมา สามแยกหรือว่าสี่แยกนะครับ พอเราเด็ดออกไปเราจะเห็นเลยครับว่ามันเป็นสีงาม นะครับ ต้นที่สมควรในการเด็ดยอดคือประมาณนี้ครับ บางคนเด็ดตอนเล็กๆเลยครับผมว่ามันเด็ดตอนเล็กนี่มันมองจุดแตกต่างของจุดที่จะเด็ดยอดนี่มันมองได้ค่อนข้างยาก อีกอย่างนึงก็คือการเด็ดยอดนะครับต้นที่เราใหญ่ๆเนี่ยพอเราเด็ดยอดปุ๊บส่วนนี้ครับ บางคนนำไปชำแล้วมันอาจจะขึ้นเป็นต้นใหม่ได้ แต่สำหรับผมแล้วผมจะไม่เอาไปชำครับเพราะว่ากิ่งที่ชำเนี่ย ให้เขาสามารถขึ้นได้ก็จริงครับ ประมาณ50 เซนเขาก็จะรอดแล้วก็จะขึ้นใหม่ได้แต่ว่า ต้นเขาจะมีความอ่อนแอครับ พอต้นเขาอ่อนแอปุ๊บเนี่ย เวลา เขาเป็นโรคเขาจะป่วยเขาจะเป็นง่ายครับอย่างสมมติว่าเราไปปลูกใกล้ๆกับ ต้นหลักของเราเนี่ยเวลาเขาป่วยเขาเป็นโรคเนี่ยเขาจะมาก่อนเพื่อนเลย ไม่ว่าเขาจะเป็นเชื้อรา หรือก็จะเป็นโรคอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นง่ายพอเขาเป็นปุ๊บเนี่ยครับมันจะลามไปทั้งแปลงเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราเด็ดยอดแล้วเราจะไปชำเนี่ยผมแนะนำว่าต้องไปปลูกอีกคนละแปลงเลยนะครับให้เขาเว้นห่างกันไปเลย ให้อยู่คนละฟากได้ก็ยิ่งดีหรือถ้าให้ปลูกจริงๆก็คือต้องเลือกบริเวณที่เป็นปลายของแปลงซึ่ง ทั้งระบบน้ำทั้งอะไรเนี่ยคือ จะไปอยู่ก็ที่นู่นเป็นที่สุดท้ายอย่าไปปลูกให้มันเป็นต้นนะครับ แต่สำหรับผมแล้วคือผม จะไม่เอาไปเพาะเลยจะไม่เอาไปชำเพราะว่า หนึ่งผลผลิตที่ออกมาก็ดอกมันก็ไม่ใหญ่ครับถึงดอกใหญ่มันก็ตัดได้ประมาณมีดสองมีดเขาก็จะตายเร็ว การบำรุงรักษาอะไรเนี่ยเราเวลาเราทำอะไรเราก็ทำเหมือนกับต้นหลักจริงๆมันก็ไม่ได้ แล้วก็เปลืองปุ๋ยเปลืองยาค่อนข้างมากนะครับก็ไม่ค่อยได้ผลผลิตสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นดินที่ดินใหม่หรือว่าดินที่ค่อนข้างเยี่ยสมบูรณ์ก็อาจจะได้ดีอยู่นะครับ แต่ผมนี่เลือกแล้วก็จะไม่ค่อยได้ทำนะครับผมจะมาให้เด็ดน้องเขาเด็ดยอดให้ดูสัก เป็นการสาธิตในการเด็ดยอดนะครับว่าบางคนจะได้หายข้องใจว่าเด็ดตรงไหนดี การเด็ดยอดนะครับที่เหมาะสมจริงๆเนี่ยควรจะมาเด็ดตอนเช้านะครับ เพราะว่าตอนเช้านี่ต้นเรานี่จะมีความแข็งแรงนะครับแล้วมันจะมีความแข็งเวลาเราเด็ดไปเนี่ยเวลาเราหักข้อเขาเนี่ยมันจะได้ยินเสียงดังป๊อกเลย แต่วันนี้ผมมานี่มันคือตอนเย็นอันนี้ผมจะแค่สาธิตเฉยๆครับเพราะว่าพรุ่งนี้เช้าผม ไม่อยู่ที่แปลงครับเพราะน้องเขาจะมาเด็ดยอดพรุ่งนี้เช้าอันนี้ผมก็จะมาสาธิตให้ดูวิธีการเด็ดเอาละครับเริ่มจากต้นนี้นะครับช้าๆนะครับ นี่ครับเวลาเขาจะหักมานี่ครับ เด็ดไปแล้วเสร็จไปแล้วครับหนึ่งต้น นะครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวจะให้แหกมาดูใกล้ๆนี่ครับ เอาละครับเอาครับพอเด็ดปุ๊บที่ผมบอกว่าเป็นสี่แยกมันจะเป็นยังไงเห็นไหมครับ พอเราเด็ดตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะมี1 2 3 4แยกให้ดูชัดเจนเลย เด็ดต้นนี้ครับเด็ดช้าๆเลยครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆครับนี่ครับเห็นไหมครับ ถ้าฟังดีๆท่านจะได้ยินเสียงดังป๊อกเลยครับเมื่อกี้นี้หักมามันจะได้ยินเสียงดังป๊อกช้าๆนะครับเดี๋ยวผมให้ยินเสียงด้วย นี่นะครับ ถ้าเป็นช่วงเช้านะครับ เสียงเขาจะดังป๊อกเลย แต่พอตอนเย็นนี่ความเหนียวของต้นมันจะยังมีอยู่ เด็ดยอดนี่ครับไม่ต้องใช้กรรไกรไม่ต้องใช้เหล็กเล็บจิกหรืออะไรทั้งสิ้นเลยนะครับได้ใช้วิธีการหักเอา จากจุดที่ผมบอกนะครับ คือจุดสามแยกหรือว่าสี่แยกที่ผมเรียกเอาไว้นะครับ ครับ ขนาดเป็นช่วงเย็นนะครับ ยังได้ยินเสียงชัดเจน ตัวนั้นเป็นจุดที่เปราะบางอยู่แล้วครับ อันนี้คือต้นที่เราเด็ดยอดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากเด็ดยอดไปนะครับ ต้นนี้มันจะออกกิ่งมาอีกประมาณ4กิ่งนะครับ ออกมาเลยครับ จะเห็นเลย อย่างน้อยต้องมี3กิ่ง4กิ่งนี่ถือว่าเป็นต้นที่สมบูรณ์เลยครับ จะโผล่มา เดี๋ยวทีนี้เขาจะออกมาเป็นพุ่มออกบานไปข้างๆนะครับ ออกไปข้างๆแล้วจะผลผลิตมันจะดี หลังจากที่เราเด็ดยอดไปนะครับ2วันนี้นะครับ ไม่ต้องฉีดยาใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ให้แผลเขาหายก่อนนะครับ แผลเด็ดยอดเนี่ย เวลาบางคนเนี่ย ประมาณนะครับ เด็ดปุ๊บไปฉีดยาเลย อันนี้อาจจะทำให้บริเวณที่เราเด็ดยอดไปเนี่ยมันเน่าครับ เกิดการติดเชื้อนะครับ ต้นมีสิทธิ์ที่จะ อ่อนแอติดโรคง่ายแล้วก็ตายได้ เพราะฉะนั้นข้อควรระวังเลยนะครับ ในการเด็ดยอดนะครับ คือเด็ดเสร็จแล้วนะครับ2วัน อย่าฉีดใดๆทั้งสิ้น อย่าฉีดยาใดๆทั้งสิ้นนะครับ พรวนดินรดน้ำปกติ ทำอะไรได้หมด จะใส่ปุ๋ยทางดินได้ แต่อย่าฉีดยานะครับ อย่าฉีดยา ไม่ว่ายานั้นจะเป็นยาอะไรครับ ไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าแมลง ยาบำรุง ยาฮอร์โมน หรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องฉีดเลย แต่สามารถรดน้ำได้ เพราะน้ำเนี่ยที่เราลดก็เป็นน้ำสะอาดเฉยๆครับ ก็จะไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ผมจะให้มาดูบริเวณฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้จะปลูกช้ากว่า ฝั่งนี้ประมาณ 4-5 วัน สังเกตว่าต้นเขาจะเล็กกว่า ฝั่งนู้นอายุประมาณ 16-18 วันนะครับ ฝั่งนี้จะอยู่ที่ 14-15 วันเห็นไหมครับ ต้นเขาผิดกันนิดนึง บางคนเด็ดประมาณนี้ ผมก็บอกว่าเด็ดได้นะครับ ประมาณนี้ก็เด็ดได้ แต่ผมอยากให้มันโตกว่านี้สักนิดนึงนะครับ โตกว่าสักหน่อย โตเท่าบริเวณฝั่งนู้นนะครับ ถ้าต้นท่านขนาดนี้ บางคนก็เด็ดแล้วนะครับ แต่ผมบอกว่าอย่าพึ่งนะครับ อีกสัก2-3 วันแต่เห็นไหมครับ ความชัดเจนของสี ที่เราจะเด็ดยอดเนี่ยต้นนี้ก็เห็นชัดเจนแล้วครับ จะมีสีน้ำตาล หลุดมาก็จะเป็นสีเขียว นะครับ จุดนี้คือจุดที่เราจะเด็ดยอด นี่เลยครับเห็นชัดเจนนะครับ ตรงบริเวณนี้ เนี่ยครับ ที่เราจะเด็ดยอด ให้ต้นมันโตกว่านี้ครับ ให้เขาพยุงตัวได้ดีกว่านี้ แล้วเราเด็ดยอดมันจะหายกัน ข้อสำคัญนะครับ ต้นที่มันมีขนาดนี้นะครับ อันดับหนึ่งเลยคือการพรวนดินนะครับ หรือตามภาษาคน ปลูกดาวเรืองเขาจะเรียกว่าการกบโคนนะครับ แปลงของเกษตรล่ำซำของเรานะครับ ทุกๆแปลงหรือว่าแปลงสาธิต หรือว่าแปลงที่เป็นลูกสวน หรือแปลงที่ผมไปแนะนำการปลูกนะครับ การกบโคนเนี่ยผมให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆเลย แล้วก็อย่าให้มีหญ้าครับ ส่วนไหนที่ผมไปดูนะครับ ต้นขนาดนี้หญ้าก็เท่าๆต้นเนี่ยครับผมบอกจริงว่าโอกาสผลผลิต มันจะดีเนี่ยมันจะน้อย คือพอหญ้าเขาเกิดเนี่ยครับเขาจะรัดดินครับเขาเรียกตามภาษา เกษตรกรเขาเรียกว่าหญ้ามันรัดดิน คือหญ้าเขาขึ้นปุ๊บเขาจะดูดดินมาอยู่กับเขาหมด ดูดสารอาหารดูดอะไรต่างๆ มาอยู่กับเขาหมด พอเขาดูดดิน พอหญ้ามันขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาจะรัดดินดินมันจะไม่ซุยครับ ดินก็จะแข็งครับบริเวณนั้น เพราะฉะนั้น ต้นดาวเรืองของเราเนี่ย มันจะชอนชัย ไปหาอาหารเนี่ยก็จะลำบากจะยาก คือดินเขาแข็ง เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่า การกบโคนนะครับ การพรวนดินเนี่ยทำให้ ดินมันเกิดความชุ่มชื่น ความซุยเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆ กบโคนในช่วงอายุ 1-20 วันเนี่ย ผมให้เป็นอันดับหนึ่งเลย ในความสำคัญนะครับ พอเราเตรียมดินตั้งแต่ระบบการเตรียมดินที่มันดีเนี่ย อันดับหนึ่งคือการเตรียมดินที่ดี ผมพูดตั้งแต่ 2-3 ปี ตั้งแต่ผมเริ่มทำ คลิปใหม่ๆนะครับว่า สิ่งสำคัญ3อย่างในการปลูกดาวเรืองครับ1คือการเตรียมดินครับ2คือเลือกเมล็ดพันธุ์หรือว่าสายพันธุ์หรือว่าต้นกล้า นะครับ เลือกสายพันธุ์ดีว่างั้นเถอะ ให้เหมาะสมกับฤดูกาลนั้นๆครับ เลือกสายพันธุ์ที่ดีครับ ประการที่3ถึงจะมาเป็นการบำรุงรักษา หนึ่งในการบำรุงรักษาก็คือการกบโคนครับก็อยู่ในหัวข้อของการบำรุงรักษาเช่นกันนะครับ หลังจากที่เราเตรียมดินดีแล้ว หลังจากที่เราเลือกสายพันธุ์แล้ว เราก็มาบำรุงรักษา การกบโคนก็เป็นหัวข้อย่อย หนึ่งในหัวข้อของการดูแลนะครับ การดูแลนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เฉพาะแค่ ฉีดยาใส่ปุ๋ยเท่านั้นนะครับ ต้องรวมถึงการกบโคนการพรวนดินด้วย ก็อยู่ในหมวดของการบำรุงรักษาด้วยนะครับ ผมมาถึงที่สวนนี่กว่าจะเสร็จงานเสร็จธุระว่าจะทำรีวิวก่อนหน้านี้ครับ พอมันเป็นฤดูหนาวนี่โอ้โหแป๊บเดียวครับพี่ นี่ประมาณ6 โมง 6 โมง 5 นาทีเองนะครับเนี่ยโอ้โหฟ้าเริ่มมืดแล้ว ตอนเมื่อสักประมาณ5 โมงครึ่งเมื่อตะกี้เนี่ยแดดยังจ้าอยู่เลยครับแต่พออาทิตย์ลับขอบฟ้าปุ๊บมืดทันทีเนี่ยครับคือฤดูหนาวเริ่มจะกลับมาเต็มตัวเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้นะครับผู้ใดที่สั่งต้นกล้าจากโรงเพาะต้นกล้าดาวเรือง ของผมนะครับ ต้นกล้าดาวเรืองไม่ว่าจะเป็นสีทองส้มหรือว่าเป็นสีเหลืองไข่นะครับผมจะให้เขาเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นท่านวางใจได้นะครับไม่ว่าท่านสั่งต้นกล้าจากโรงเพาะต้นกล้าดาวเรืองเกษตรล่ำซำหรือสั่งเมล็ดพันธุ์ของ ดาวเรืองเกษตรล่ำซำแล้วนี่ท่านจะได้รับเมล็ดพันธุ์ที่เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวเลยนะครับไม่ว่าท่านจะปลูกช่วงนี้ไปอากาศจะปะทะอากาศหนาวหรืออย่างไรเขาจะเป็นต้นกล้าที่ค่อนข้างที่จะโตแล้วก็สมบูรณ์เนี่ยครับ ท่านใดผู้ใดนะครับอยากได้ ปลูกแล้วโอ้โหเฮียอายุ ของเฮีย18 วันต้นทำไมโตขนาดนี้ครับสวยอย่างนี้วิธีการทำอย่างไรนะครับ ก็แอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับหรือโทรศัพท์มาหาผมได้เลยครับตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะทวนให้ฟังสักรอบนึง ด้วยเบอร์โทรนะครับ081นะครับ656 0129นะครับแอดไลน์นะครับด้วย ตัวแอดก่อนนะครับแล้วก็498นะครับ NIBIZ นะครับติดต่อผมได้ตลอด เวลาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนวันหยุดอะไรก็ติดต่อได้ตลอดเวลาขอกรุณานิดนึงนะครับ เริ่มติดต่อผมตั้งแต่1 โมงเช้านะครับ ถึงแค่1 ทุ่มก็น่าจะพอครับวันละ12 ชั่วโมงนี่ก็สุดๆเลยนะครับ บางคนนะครับก็ผมเข้าใจครับว่า พอดู YouTube มาหรือว่าเห็นเพจผมขึ้นมาปุ๊บก็อยากจะโทรหาทันทีเลย แต่บางทีพอมันเลยเวลาจากที่ผมกำหนดไปสักครู่นี้บางทีผมก็ อาจจะไม่ได้รับโทรศัพท์แล้วนะครับ คือช่วงนี้งานผมจะค่อนข้างเยอะมากเลยครับเวลาพักผ่อนก็ค่อนข้างน้อยมากเลย นะครับก็บางทีผมจะไม่รับแต่ว่า พออีกวันหนึ่งผมก็จะโทรกลับไปนะครับเพราะฉะนั้นก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์ไหนครับที่โทรหาผมแล้วผมไม่ได้รับโทรศัพท์ก็เขาก็นะอย่าโกรธกันนะครับเดี๋ยวผมจะโทรกลับนะครับเพราะแสดงว่า อาจจะเลยเวลาที่ผมกำหนดเวลาทำงานแล้วนะครับ ผมตอบคำถามแล้วก็ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลเนี่ยซึ่งเป็นสโลแกนของผมอยู่แล้วครับคือ พร้อมคำแนะนำดีๆตลอดเส้นทางเนี่ย หลายปีแล้วนะครับแล้วผมก็ตอบตลอดเวลาเลย มีบางคนนะครับโทรหาผมตีหนึ่งก็มี ผมตลกกับน้องคนหนึ่งนะครับโทรหาผมตอนตีหนึ่งกว่าๆซึ่งปกติก็ทุกคนก็คงจะหลับแล้วนะ น้องก็โทรมาตามผม คำแรกที่เขาบอกผมเลย ต้องขอโทษนะครับไม่ทราบว่ารบกวนหรือเปล่า <laughs> ผมก็บอกว่าน้องครับ กี่โมงแล้วครับผมไม่ได้ดูนาฬิกานะผมหลับไปแล้วผมก็เลยถามว่าน้องกี่โมงแล้วครับเนี่ยเขาก็บอกผมว่าตอนนี้ประมาณตีหนึ่งครึ่งแล้วครับพี่ แล้วน้องแล้วผมก็เลยตอบก็คือว่าแล้วน้องคิดว่าตีหนึ่งครึ่งเนี่ย มันจะรบกวนไหมล่ะ เขาก็เลยบอกว่างั้นผมขอโทษพี่เดี๋ยวผมโทรหาพรุ่งนี้เช้า <laughs> ผมก็ตลกผมก็ขำไปบอกว่า โอเคพรุ่งนี้เช้าค่อยคุยกันเนาะตอนนี้มันถึงเวลานอนแล้ว ตอบไปก็คงจะอยู่ในอาการงัวเงียครับเพราะให้ผมตอบไปมันก็คงจะ ตอบแบบคนง่วงครับคนงัวเงียอาจจะไม่รู้เรื่องอ่ะผมก็พูดไปอย่างเงี้ยนะเอาไว้พรุ่งนี้เช้า แล้วค่อยคุยกันเขาก็โอเคน้องเขาก็ดีนะครับเพราะพรุ่งนี้เช้าก็โทรหาผมจริงนะครับเพราะฉะนั้นก็ อาจจะ ความกรุณาสักนิดนึงนะตอนเช้าก็บางคนก็รีบจะไปทำงานหมูเข้าใจครับตี 5โทรหาผมแล้วก็มีตี 4โทรหาผมแล้วก็มีผมก็ สุดยอดจริงๆเกษตรกร ไทยเราตื่นเช้าครับโทรหาผมแต่วันเลยเพราะฉะนั้นก็ขอความกรุณานะครับโทรหาผมตั้งแต่1 โมงเช้าครับถึง1 ทุ่มนะผมจะรับโทรศัพท์ตลอดแล้วก็แอดไลน์ผมจะตอบไลน์ตอบแชทตลอดเวลาเลยนะครับวันนี้ก็เริ่มมืดแล้วเริ่มดึกตอนนี้นะครับโรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำของผมครับ เฉพาะตัวออฟฟิศนะครับแล้วก็เฉพาะตัวโรงเพาะนะครับอันนี้ก็เสร็จ สมบูรณ์นะครับ 100% แล้วนะครับเหลือแต่บริเวณพื้นที่โดยรอบครับที่ผมจะพยายาม จะตกแต่งครับให้มันสวยงามกว่านี้ครับเพื่อให้เวลาที่ใครมาเยี่ยมชม สวนดาวเรืองของเรานะครับจะได้รับ ภาพที่ดีๆกลับไปนะครับมีการมาเช็คอินอะไรที่นี่ได้นะครับแล้วก็อีกไม่นานครับพอสวนดาวเรืองของเรา ต้นมันโตเต็มที่ดอกบานสะพรั่งก็มาถ่ายรูปมาเช็คอินกันได้นะครับมา เป็นศูนย์การเรียนรู้ผู้ปลูกดาวเรืองมือใหม่ครับที่นี่ครับ search ไปเลยครับ โรงเพาะต้นกล้าเกษตรล่ำซำนะครับ ใน Google Map นะครับจะพาท่านมาถึงที่เลยวันนี้มืดแล้วครับสำหรับคลิปนี้เป็นการเด็ดยอดนะครับ ขอบคุณครับ